มาตรงนี้แล้วดูนี่สิ ว้าว นี่เดี๋ยวก่อน ไปบอกห้ามจับนะ โอ้ยไร้สาระนะ โอ้อร่อยจังลองสิ ก็ได้เอามา มันอร่อยจริงๆเลย เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ เราอยู่ที่ไหนอะ มันคืออะไร ว้าว ฉันได้เข็มฉีดยากับเยลลี่ลูกตาตั้งสามอันนะ ส่วนฉันมีเค้กกับคุกกี้ที่ใหญ่มากๆให้ฉันเริ่มก่อนนะ เอาสิ เย้ คุกกี้สุดอลังการ กับไส้แสนอร่อย โอ้ไส้ครีมอร่อยมากๆ ยิ่งกินรวมกันก็ยิ่งอร่อยเลยอะ อร่อยจริงๆ โอ้ลองของเธอบ้างสิ มาดูกัน ฮะลูกตาสุดเจ๋งดูสิ อืม อร่อยมาก มันคือเยลลี่ และทีนี้ ของที่อยู่ในกระบอกฉีดยาโอ้ มันคือน้ำเชื่อมแสนหวาน เจ๋ง โอ้ มาขยายลูกตากัน
Oh my god.
มันจะระเบิดเนอะ ไม่ระเบิดหรอก แค่ลูกตาใหญ่ขึ้นเยอะเลย แล้วก็อร่อยมากๆข้างในมีน้ำเชื่อมแสนอร่อยอีกด้วย สุดยอด เจ๋งจังเลย ฉันชอบมากๆฉันอยากลองเหมือนกัน ได้ไหม ไม่ ขี้งกจัง ไอเดีย ดูนี่สิ ว้าว pop it ฉันชอบจิ้มมากๆ เธอเผลอแล้ว ว้าว ลูกโบลิ่งเอามาพ่นสีให้เหมือนลูกตา
Cool.
ทีนี้ก็สลับกัน ขนมของข้ามาหาฉันมา ทีนี้ก็เอามาราดใส่เค้กของฉันเจ๋ง น่ากินมากๆฉันไม่ต้องการเยลลี่แล้ว ก็ นี่มันวิเศษไปเลย ของเล่นสุดเจ๋งเอ้าตาของฉันอะไรเนี่ยหนักจังเลย มันหนักมาก นายได้อะไรอะ ไม่รู้สิ ฉันชอบหมากฝรั่ง เจ๋งจัง มาดูกันเถอะ โอ้ นี่มันอร่อยมาก สุดยอด และฉันก็เป่าลูกโป่งได้ เยี่ยมไปเลย ลองหมากฝรั่งของเธอสิ เราไม่ไหวแล้ว ว้าว ดูน่ากิน และก็อร่อยมากๆ ฉันก็เป่าลูกโป่งได้เหมือนกัน ว้าว ส่วนฉันมีผงหมากฝรั่ง และของฉันคือหมากฝรั่งยาวๆ
Cool.
เอามารวมกันดีกว่า และทีนี้ก็ได้เวลากิน หนึ่งสองสามลุยเลย โอ้ จะมีอะไรที่เข้ากันได้มากกว่านี้ โอ้ เราจะได้จุบกันด้วย โอ้ไม่ละ ขอตัดมันดีกว่าเขายังเชื่อ โอ้ย โอ้ ต้องเจ็บมากแน่ๆ โอ้ โอ้ย ไม่เด้อ มันคืออะไรอะ นูเทลล่าเย่ ลูกกอดของฉันสวยมาก ฉันเริ่มก่อนนะ เปิดฝา โห เราไม่ไหวแล้ว ว้าว อร่อยมากๆเลย อยากกินมากกว่านี้ นี่มันวิเศษมาก ว้าว ก็ลองของเธอสิ
Oh, yes?
เยี่ยมเริ่มจากอันนี้แล้วกัน ทั้งสวยและก็อร่อย
What?
แต่ทำไมมันแข็งจังเลยอะ โอ้ยแล้วเข้า ช่วยหน่อยได้ไหม เออ เอาเข้าไปแล้วก็กด โอ้ ได้ผล ขอบคุณนะ เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ฟันฉัน โอ้สยองอะ ต้องเอากลับเข้าที่ เฮ้ย เขายังเชื่อ โอ้ เดี๋ยวก่อนนะ ขอจุ่มในนูเทลล่าได้ไหม มันต้องเข้ากันแน่ๆ โอ้นี่มันอร่อยมากๆเกินบรรยายเลย
Cool.
สิบเต็มสิบ ฉันชอบใช้ช้อนกินมากกว่า เดี๋ยวก่อนนะ ช้อนก็กินได้เหมือนกัน อร่อยจุง ก็กินให้อร่อยนะ เอาลูกกวาดไปด้วยสิ
Let's go!
จุ่มด้วยกัน ว้าวนี่ให้ฉันเหรอ ส่วนนี่สำหรับฉัน ฉันจะเป็นคนแรก ว้าว ฟองเยอะมากเลย เออเต็มหน้า เปียกไปหมดแล้ว เออช่างเถอะ รู้อะไรไหมฉันมีแว่นหล่ออยู่นะ ปลายด้านหนึ่งเสียบในน้ำอีกด้านเอาเข้าปาก ว้าว นี่มันอร่อยมากแล้วก็เจ๋งด้วย เอาล่ะ ตาฉันแล้ว โอ้ มันคืออะไรเนี่ย โอ้ จริงๆแล้วมันอร่อยมาก มีลูกโป่งด้วย เอามันใหญ่เกินไปแล้ว ต้องหยุดเขา
Oh my god.
นี่กล่องเราเธอหมดแล้วเนอะ โค้กสีดำ ของนายก็เหมือนกัน ฉันชอบโค้กมากๆฉันก็ด้วย นายเริ่มก่อนเลยนะ
Yes!
เร็วเข้า สบายมาก เปิดแล้วก็บีบ
Cool.
ว้าว อร่อยจัง เข้ามาในปากเยอะๆเลย หยุดไม่ได้แล้วมาอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เจ๋งอะ ให้ฉันลองบ้างนะ นี่
Oh my.
ฉันบีบเพลินไปหน่อยมันทะลักออกมาหมดแล้ว โอ้ไม่นะ ช่วยด้วย มือฉันติด
What? Oh my god.
โอ้ยก็ได้เดี๋ยวฉันช่วย เอาเธอไม่เป็นไรนะ เออใช่ขอบคุณ ก็ ขอบคุณนะเพื่อนลองของเธอได้แล้ว มาดูกันเถอะ มันบีบไม่ได้อะ โอ้ มันแตกแล้ว เดี๋ยวก่อนนะ ขวดมันคือช็อกโกแลต และมีลูกกวาดมากมาย อืม ช็อกโกแลตแสนอร่อย สุดยอด นี่สิความสุขที่แท้จริง แล้วฉันจะกวาดทั้งหมดด้วยหลอด แบบนี้แหละสนุกมาก High five ปากแสนสวย ส่วนฉันได้โทรศัพท์ ของจริงด้วย เร็วเข้าลองเลย โอเค น่าสนใจ กลิ่นแปลกๆ ต้องลอง เดี๋ยวก่อนนะ
Hmm.
โอ้ฉันเข้าใจแล้ว เคสนี้กินได้ อร่อยด้วย แล้วของเธอล่ะ ส่วนฉันได้ริมฝีปาก เดี๋ยวก่อนนะ กินได้ด้วย ว้าว มันอร่อยมากๆ เอาไปสิ เธอดูเจ๋งดีนะ นี่มันดีมากๆเลย ฮึดูสิ ปากฉันอวบอิ่มแค่ไหน ฉันชอบมากเลย ถ่ายรูปเก็บไว้ดีกว่า มาเซลฟี่กัน เดี๋ยวก่อนนะ เสื้อผ้าเราเป็นอะไรอะ ไม่รู้สิ ว้าว โอ้ เรากลับมาแล้ว